สบายดีทุกคนสบายดีพอแม่พ่นอง,งทั้งฝังไทยฝังลาละตางประเทศมันนี้กะตัเขากับจูนหน่อยกับบรรยากาศยามแลงละทุกคนเนี่ยเขาหน้าทาั้งหลังน่ะเขาเฮือนพ้าเจ้าเนาะเาะขี้ยวงามแห่งนี้ตอนนี้ตัวหน่อยกะพาทุกคนออกมาหน้าลาวเนาะเพราะว,ว่าออกมาหาเกลือไก่แลก้กกะซีมาลุกหายาแนจักหน่อยเพราะว่าเท่ากับออกมายามตอนแลงเนาะสีหาหมงค่ะเขา,ขาไหวแล้วก,ก็เลย่อมออกมา สิพาทุกคนมาบึงบรรยากาศอยู่ทงไฮทงนาเนาะเขียวเขาเขียวงามเขากําลังเขียวงามดูทุกคนตอนนี้กาพ้นหนากระซาวเนาะถ้ามีตัวหน่อยว่าเสียออกมาแต่าบหนึ่งายสองพอดีว่าพ้นตกลิ่นก็เลยบวดได้ออกมาตอนนี้นะพ้นหนากระเซาะดูทุกคนอากาศดีดีแบบเศร้ากับย่างหยาดแบบว่ามันหยิบมันพลอยมาอยู่เนาะโบหัวตัวหน่อยสีลกเดรร้ายเป็นไงเด้อถามว่าพ้นโตเข้ากับสียุทธทำเมือหนังกับซิมันโลกไหมเนาะการ สิโลกสำ้ำลูกได้กะทายบรรยากาศให้ทุกคนเบ่งเนะาะหลังจากโลก,ลกลนหยีาแล้วจ้าเล็กที่น้อยเขากับสิาพาทุกคนเขาไปหล่อเบ่งเหือดเอื่อยว่าอันขาเจเ้าเฮ็ดห่อใส่แล้วเนะาะหลังจากตหน่้อยบริดงอัปเดตมาเฮิงแล้วกะทมิตรมาสีา่ายห้าเจ้าแล้วเนาะและตุนอ้อยสีไทยทุกคนเบ่งบาทเดียวก็เลยว่าเขากับบัแดงอัปเดตถึงแล้วเนาะเขากับสีมาไทยทุกคนเบ่งว่าหลังจากนั้นมาเนาะว่าข้าเจ้าเฮ็ดห่อขั้นตอนในแล้วเนาะว่าข้าเจ้าเฮ็ดห่อใส่แล้วไก่สีแล้วหเลยลูกโบกะ ก่อนสิเขาครับส่งกายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวหน่อยด้วยทุกคนเราติดตามไปน้ำกันเราจัหน่อยโลกหยาแหลกเลยตัวหน่อยสิพาทุกคนเขาไปเบิ้งเพื่อนเอื้อยไปเบิ้งกันเลยนะทุกคนบรรยากาศน้มแรงทุกคนตอนนี้กาให้หน้าหฮากาอยู่แคมทางเนาะย้ำตนแลงกาสีมีรถแลนผ่านหลายหลายเพราะว่าเหมือนนี้มันเออเหมือนนี้มันเป็นน้สาวนอนเม็นน้ำฉีด ยัมตะแหลงรดกระไลาอันนี้เนาะแคมทางถามว่าเป็นวันทิดแหลงลดก็แหงสีพราะว่าเขจาเจามาแต่บ้านมาหงหามุงเยียนเนาะเป็นวันทิดนี่ให้หน้ากับนี่กับหว่างในเน็อขาวโบงงามปันไดในพ้นในยังหยิบมาอยู่ทุกคนบุหัวสีดิลกหรือบ o r d e r หนาเนี่ยนี่เนาะทุกคนตื่นหน่อยกับสิ้ท้ายทุกคนเบืองเนาะอันนี้กับแมนเขาให้หน้าในเขื่อนเขาเนาะให้นี่นะโบไมีหยาปันไดให้นี่นะ น,นให้หน้าแคมทางแล้วก็ไก่ปั๊มน้ำมันให้นี่น่ะหยาไล่ไล่เนี่ยวทงาง,ทงกลางแทวาทางกลางหยาไล่ไล่น้ะสิพาคนุนไปเบ่งแล้วกับสิลงลุกคันดีทุกคนหย่า,า,ยายนั้นไล่ไล่น่ะเออหนามก็มีพอด,ดีนาะพอด,ดีดึงสบายได้เนี่ยแต่ว่าพ้นไนหนใหนบอกพ้นเงียบมาเลรทุกคนบู๊อ่าเฮาสิได้ลงลุกหรือเปล่านาะ ถ้าแม่นันนี้ก็สิยุดส,ก,ก,สก่อนผลเสาแล้วก็สีนมะลกใหม่หู้ในหยานะเนี่ยถ้าบัได้ลงโลกกกสิธาให้ทุกคนเบิงน้องในหยะน้าเนะมือหนาะตัวหน่อยกสิได้มะลกแล้วก็สีผ้าทุกคนเขาเป็นาะเบื่องเหอนเอื้อป้าหยะพี่มาลายทางเนี่ยสองเสม,มอฝุ่นและสิโลกเหล้วเนี่ยไ้นันผัดบัได้ไม่หยะด้วยทุกคนป้าเบืองเนี่ย หย่าลายลี่เนี่ยสองเสม,มอุ้เล่บสีลูกแล้วนี่เนาะเพื่อนเอื้อเ่ากะข้าจกระทาสีแล้วเนาะจูน้อยกระสีพาทุกคนเขาไปหล่อเบิงงบ้งหลังจา,ากหล่อเบิ้งเขานานแล้วอื้มนะกระโดดแห่งลี่นเนี่ยทุกคนหย่านะใครในแต่ว่าไฮน่ะนะบ่มีปันไดหรือว่ามันบบทันขืนเ่ากับบบหูเนาะนี่ไฮเนี่ยเต็มอึอเลยไฮนี่พักแวนลายอืม้ม วสิลงลกกะพุนนี่เนาะทุกคนเท่า,ากับสิตังกล่องไว้นี่แล้วเท่ากับสิลงลกอย่าน้อยหนึน่งเนาะเพราะว่าตอนนี้นะพุนหยิบลงมาแล้วดูมันถือหนาตุนหน่อยันได้เป็นพุนโมโตเท่กากับสิลกวสิลกคร่งอันวสิลกลายติบอี่เนาะเท่ากับสิตังกล่องไวเพราะว่าตุนหน่อยมาคนเดียวผมมีคนจับกล่อง I ตอนนี้ตหน้อยกาขึ้นมาแล้วเนาะเี่เากาลูกได้ร้ายเติบได้นานหนึ่งเนาะยาเติบตอนนี้มันก็บําแล้วตหน้อยกาสีได้เมื่อแล้วเนาะทุกคนสีพาทุกคนเขาไปเลาะเบื้องเือนเอื้อน้อยหนึ่งแล้วเขากบสีเมื่อเพราะว่ามันคาแล้วกาไข่กบมันลกเนาะทุกคนเดี๋ยวเวลาหลังจากเข้าลูกแล้วกู้เขามันกับเป็นทรงลวงอยู่เนาะหลังจากเข้าลุกแล้วกู้เขามันก็บสิแปีตเห็นกู้เขา แลวก็ยังบอลน,นั้นเมนะื่อหนาเขาก็สิมาลกตนะ่อเนาะสวงนี้กะสิมีตะคีบลกห้าไปเมื่อไห้เมื่อหนาเลยนทุกคนเป็นจังไดกะอย่าเผาเบือ่อเผาลืมตุนหน่อยเด้อผาพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจตุนหน่อยต่อไปในเด้อพี่น้องเพราะว่าสวงนี้เขากะดได้ไปใส่เนาะลังจากดำไห้ดำหนาแล้วเขากะออกเมื่อไห้เมื่อหนาจอบเขาให้เขาหนาแล้วก็ออกววล,วกลกห้าลกยูเนาะสวงนี่กะ นี่เนาะทุกคนตอนนี้เขากาเขามาหอเถือนเอือยแล้วเนาะเขามาหอดในแล้วเนาะตอนนี้เขาก็มาแต่เกลือกายเก,กเล,ยลือปลาเรียบลอยแล้วแล้วก็เลยสีผ้าทุกคนมาลหล่อเบื้องเหินเอือยเนาะตอนนี้หลังจากตัวหน่อยบดได้อัปเดตมาเดือนหนึ่งเนาะบดได้ทายทุกคนเบื้องนี่ข้าเจ้ากะเห็ดลายลายเตืบแล้วเนาะทุกคนท่าสีกะเกือบจยากแล้วแนละ้วเนาะถ้ากะลงหอบหนึ่งนี่อีกหอบที่สองข้าเจ้ากะ เริ่มทาสีเริ่มตกแต่งเนาะตอนนี้กันยังทาบัวหัวเสาแล้วก็บัวอันขอบเสาเนาะเพราะว่าข้าเจ้ากําลังไปสั่งกันยังบบทันใน้สําเร็จเพื่อข้าเจ้าสิเก็บงานเอากับสิผ้าทุกคนไปเบิ่งเนาะอันขอบพนักอันนี้ก็ข้าเจ้าสีใสสีขาวเนาะแต่ว่าข้าเจ้ายังบบทันได้ใสข้าเจ้ากันยังบ่ทันได้ทาตอนนี้มันกับคำแล้วเนาะทุกคนเอากัสิผ้าทุกคนเขาไปเบิ่งหน้อยหนึ่งแล้วก็บสีมือ ไปวิ่ง่าขจะเห็ดหอมเสนอู้มมึงดูเขาเน่าเขา,เห,เนขา,ขาหน้าเขาเจัดน้นามแห่งเลยเนียเียวงามมาเลยนี่นอกทางหนาเขาเจัดกระทาเรียบร้อยนะทุกคนนี่ก็ดเริ่มจากคันด้านะคันใดกะเพราะว่าเขาเจ้าท่านใดเซฟท่านใด,านใดาพาร์ตเนาะมันกะสิยังบกเกียงปันใดเบิ่งท้างในกันนะทุกคนนี่ ทั้งในก็ยังบัท่านได้ทาสีนอนหลักะขอบมันขอบพากกันยังบัท่านได้ยิงใส่สำนักทุกคนนี่ก็ยังบัท่านแล้วน่าตุ่นหน่อยกับสีบัวได้เขาไปในเนาะเพราะว่ามันเหมือนมีเพดานกับใส่แล้วแล้วก็ยังยังขอบท่านได้ยิงใส่เหลือทาสีแล้วกะเก็บงานาจะเจ้าแลยเนาะยังบ่ท่านแล้วในห้องกาใส่เพดานทาสีแล้ว ทาสียังไม่นในได้แล้วเนาะใส่พดดานเรียบร้อยแล้วนี่ก็สิประมาณนี้เนาะทั้งไหนกันทุกคนเวลาใครออกกะเห็นทงไ้ทงหน้านเนาะเ่อนไก่ทงไหทงหน้าเ่อนอยู่ทงไ้ทงหน้านี่สีมาทั้งนอกกะข้าจะากาลังใส่พดดานแล้วเนาะยายแนวยังสีใหญ่อีกรอบนึงข้าจะว่าแล้วก็คาดนี่ทั้งนอกกะสีใส่พดดานธรรมดาเนาะบด้เดลุมูม นี่แนมไปทางรดยการก็คือเป็นแบบมามับมามับเนะโอ้เนี่ยเขาเนาะเขียวงามแห่งนี้ทุกคนโอ้เขาามนี้วิวงามน,นี่แนมไปทางใดก็เห็นแต่เขาเขียวงามอุม่นทุ่มเนะนี่ยนะาะนี่เนาะทังหนอกทั้งหนกเข้าจับกันยังว่าท่านต๊กแต่งแล้วเนาะทุกคนเพราะว่ายังไปสั่งขอบขอบบัวหัวเสาแล้วก็ขอบเสาแล้วก็ขอบแวนอันนี้แนเนาะขออ้าจ้ายังสิมาต๊กแต่งทั้งหน้าให้ ถาว่าเฮื่อนแล้วสําเร็จเบิเร์ตเลยตัวหน่อยกับสิมาไทยทุกคนเบิ่งอีกเ่อนึงเนาะนี่เนาะนนะทางนเนาะขาาจ้ากระส่เพดานแล้วแต่ว่ายังบ่ท่านในคัดยังบ่ทันนในเรียบร้อยทางอออเขื่อนกับสิประมาณนี้นะทุกคนนี่เพราะว่ามันยังบ่ท่านแล้วเนาะประตูก็ยังบ่ได้ใส่ตัวหน่อยกับสีได้เนาทุกคนรู้บรรยากาศงามแ่งทุกคนางามงามในเขาเขียวงามแต่ว่า,ขาวเขาเขาาจ้าบ่แมเป็นเขา้ขาเนาะ เขาทั้งหลังเขียวงามตันหน่อยลูกหย่ามือดำดำกับสำหรับคลิปนี้กับบุมี่ยังไลน์นั่นตัวหน่อยกับสิดิเก็บภพะบรรยากาศนุ่งามให้พี่น้องเบิ้งไหวสำนีเนาะกัพอกันคลิปน้ะน้อทุกคนตันหน่อยกับขอบอกขอบใจทุกคนที่เขามาให้กำลังใจเขามาฮับชมคลิปตันหน่อยตันหน่อยเด้อกัยจะส่วนนี้ก็มีแต่คลิปไปเมื่อไหร่เมื่อหน้าลูกนี่ยลูกโยน้อทุกคนกับจะเผาเบื่อเผาลืมตันหน่อยเด้อพผาเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปให้ตันหน่อย แล้วก็เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในยด้วยทุกคนเพื่อให้ตัวหน้อยมีกำลังใจติดต่อต่อไปเนาะกะรู้ยังเหมือแรงมาเสียงกุบเสียงเขียดหองทุกคนโยเงียอย่เงียมุวนมวนแบบอากาศแบบนี้นอนหน้ามวนได้เพราะว่าตอนยังนอนนอนตัวหน้อยก็เคยมานอนหน้ามวนกะรสำหรับลิมนีกับบุ้มยังไรนอนตัวหน้อยก็สิ่งทเจ้เพียงสำนีนานขอกันคิปหนะด้ทุกคนบ๊ายบายสบัสดี